กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับ The P FishChill อีกเช่นเคย ทริปนี้ก็จะเป็นทริปชิลๆพักผ่อนกับเพื่อนๆนะครับ ออกจากหาดใหญ่ตั้งแต่หัวรุ่งแล้วมาขึ้นเรือที่สิงหนครสงขลานะ ก็มาถึงเรือคนแรกเลยนะครับ คาดว่าเจ้าของเรือกำลังเอ่อ น่าจะกำลังแฮงอยู่นะ เดี๋ยวก็จะแจ้งอุปกรณ์ลงเรือกันเลยดีกว่า เรือลำนี้ก็เป็นเรือของเพื่อนผมเองนะ ก็มา test ในคลิปที่แล้ว คลิปนี้ก็ออกไปวิ่งจริงๆจังๆแล้วแหละ แต่ถามว่าจริงจังแค่ไหนก็ยังอยู่ในโหมดชิลนะ เป้าหมายก็ออกไปหาปลาอินทรีแล้วก็เคาะไมโครจิ๊กกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาออกทะเลกันหลังจากที่ไม่ได้ออกมานานมากๆเลยนะ เมื่อวานก็ได้ไป test เรือกันมาละ วันนี้ก็เอาจริงนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า จะมีปลาให้เราตกหรือเปล่า ก็ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับผม ถึงหมายแรกแล้ว แล้วก็แคสก่อนเลยเผื่อมี อินทรีหลงมาสักตัวสองตัว
นั่นไงสิ
อินทรีบนบนฟ้าใช่ไหมพี่
ดึงขึ้นอยู่ โดนแล้วนะ เอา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 
อืม อืมโฉมแน่เลย
น่าจะเป็น เหมือนจะเป็นสีสี
มีตะขอไหมโอ้ยโข่ง
ดูนะดูนะ ดูนะดูนะดูนะ
ช่อน
ฮะ ไม่เนี่ย
อย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา ลุกไปลุกไป
อินซี อินซี
อินซี่
เหี้ย
อินซี่เฉย
แล้วกูอะไรตักดีวะเนี่ย
ยังไม่คอด้วย
แล้วไม่มีอันนี้เหรอ
อาย
ไม่มี ไม่มีคอเหรอ
อยู่นี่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 
เอ้าอินซี่เฉย
ระวังขา
อยู่นะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลอยหัวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ยอมยังไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอม
หมุน
ยังไม่ยอม
หมุนหมุนเลยแม่
เบ็ด อืม เอาวะ มาเลย
สองสองสองทีแล้วแต่ก็รอบแรกก็อินซีเหมือนกัน
เอาเนี่ยหนอเด็กไมโครเฉย ก็มาแล้วนะครับ อินทรีตัวแรกแดกไมโครจิก
กลับมาเป็นไง
ยี่สิบ กรัมเฉยเลย สายหน้าก็ไม่ใช่สลิง เบ็ดจิกก็ไม่มีสลิง แต่ไตเบสของเราก็เอาขึ้นมาได้นะครับ หลังจากเก็บปลาก็ตั้งลำเรือใหม่กันเลย
พี่กองกันตรงนี้
ปลามาแล้วปลามาแล้ว
เชือยาวด้วย
ปลามาแล้วปลามาแล้ว
ดูมาก็ แสดงว่าผมว่าชาวบ้านเขาต้องได้อินทรีแน่เลยถึงเขาลากได้ขนาดไม่ถึงอ่ะ มีกัดอยู่นะ เอาเรานะพี่นะ
อืม
อู้โดนแล้วโดนแล้วโอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว อินทรีนะ
ใช่ไหม ปลากง ทั้งแกะ
กิน กินจนแม่ง
กิน
หลากวิ่งหลันเลย
ทูน่า
ไม่ได้
ให้ช่วยไหม
อ่า
เฮ้ย
อันนี้
ยากยาก
อันนี้คือด็อกทูธทูน่านะครับ จากน้ำนี่ประมาณ ร้อย
เออแล้วหางเก่งกัดเอาเมื่อกี้
ร้อยร้อยแปดสิบเมตรนะ นี่เป็นด็อกทูธทูน่านะครับ
จัดไปฮะ
นี้ต้องต้องยืนมาเนี่ยต้องยืนต้องต้องยืนอยู่เนี่ยถึงก็ก็ไปท้ายที่เกาะนู้จับปลาจะได้ใหญ่
ปลาตัวแรกของเดอะพีก็มาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลาหางแข็งนะ หลังจากที่ตื้ออยู่ก็นานพอสมควรนะ ก็ไม่มีปลามาช่วยเหยื่อก็เลยย้ายหมายกันดีกว่า
แล้วก็เอาปลาขังไว้ใช่ไหม
ผมคิดดี
ดีดีก่อนพี่ดี ชอบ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  ไปกี่ตอนแล้วเนี่ย
เหนียว
อืม
ดูแล้วอ่ะ
ของแข็งแน่นอน ชุดนี้ มาแล้ว
ไอ้เคยไหม ถูกไหม
นี่หางแข็งหางแข็ง
เอาเลยครับ บอก ได้แล้ว หวยเลย
<laughs>
ปลาหมึกสองตัว
ฮะ
นี่ไปเยอะไปเยอะ
อ่ามาเยอะมาเยอะ
นี่สองตัวนะครับอย่าอย่าจิกมันก็กินนะนี่พวกหนอนด้วย
เปิดกล้องแล้วนะครับ
ตัวนี้เหรอวะ
แบบนี้แบบนี้ อันนี้ใกล้ดิพี่ข้างนอกไม่มีปลา
ไปลูเพนอนตะเกียน
ใช่พี่
เอา เดี๋ยวมา
นี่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 คาตาเลยเปล่า
คาตาเลย ชัดเจน
ทูน่าทูน่าทูน่า
ประโยคนี้รู้สึก
นี่มาลองเครื่องให้ก่อน
คุยกันจนเครียดแล้วคุยเรื่องปลาก่อนเนาะ
ไปสั่งมีเนียมแผ่นมีเนียมมาแล้วเมื่อวาน
ไม่ได้หรอกไอ้
นู่น นู่นนู่นนู่นวิ่งนู่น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 
เปิดเปิดจ้า
วิ่งวิ่งวิ่ง
เปิดจ้า
หางแข็ง
ทูน่าทูน่า ทูน่าสงขลา
อืม
ไม่ใช่ทูน่าไม่อย่างเจ๋ง
สวัสดีครับ
ครับ
เออ ทุกคนผมลืมบอกสเปคอุปกรณ์ที่ผมใช้นะ อุปกรณ์ที่ผมใช้วันนี้ก็เป็นชุดไมโครจิ๊กนะครับ คัน พี อี ศูนย์จุดสี่ขีดหนึ่ง รอกเบอร์ ซี สามพัน สาย พี อี หนึ่ง แล้วก็สายช็อค ยี่สิบ ปอนด์ เหยื่อก็จะใช้ตั้งแต่ สิบห้า กรัม ยี่สิบ กรัม สามสิบ กรัม แล้วแต่ระดับความลึกและความแรงของน้ำนะครับ จริงๆแล้วจะใช้อุปกรณ์ขนาดเล็กกว่านี้ก็ได้นะ แต่ในใจผมก็ยังหวังปลาอินทรีอยู่ก็เลยกันเหนียวไว้ก่อนนะครับ
แข็งเหรอ
โอ้โห
อะไร เฮ้ย ขึ้นบ้างดิ
อืมมาสั่น อืม โว้ย ลิ้นกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย